สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกับผมอีกแล้วครับ ช่องจอนนี่บายเกิน หลังจากที่ห่างเหินไป 2-3 วันเนาะ วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ในบ้านครับ ออกมาแต่เช้าเลย ผมมาช่วยงาน นะเขาทำรั้วครับ ก็เลยมาแต่เช้า เมื่อวานก็มาแต่เช้า เช้าทุกวันเลยครับ ขนดินมั่งอะไรมั่ง แต่ว่า พอแดดมันเริ่มร้อนแล้วผมไม่สู้แล้ว สู้ไม่ไหว <laughs> ตอนนี้ก็เลยเข้ามาพักร้อนก่อนครับ เมื่อวานนี้ได้ม่านมาแล้วทุกคน นี่ม่านทุกคน ไปกับ ผู้สาวปีใหม่เนาะสั่งม่านเมื่อวานนี้ เขาตัดให้แบบพอดีเป๊ะ ม่านหน้าต่างเนาะ ของช่าง บ้านยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะทุกคนขออภัยด้วยครับ เดี๋ยววันนี้นี่เมื่อเช้านี้ผมมาถูพื้น เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เตียงจะมา เตียงมาแล้วก็จะได้พื้นจะได้สะอาดเนาะเขาจะได้เอาเตียงเข้ามาครับ ม่านห้องนอนผู้สาวปีใหม่เลือก สวย เดี๋ยววันนี้เตียงมาแล้ววันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่นี่แหละครับ เป็นวันแรกเนาะจะได้เข้ามาอยู่นี่ ของ <laughs> ห้องนี้เป็นแบบ ยังไม่ได้จัดดีเนาะของเยอะอยู่ครับ เมื่อวานนี้ขนดินกับปีใหม่ครับ ขนเอามา กินอะไรอ่ะ
สบายดี สวัสดีค่ะ
กินแนวส้มอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
โหอันนี้มันส้มมากเลยเนี่ยลูกอันเนี้ยเปรี้ยวจัดอะ
มะขามป้อม มะขามป้อมเด้อพี่น้อง
เมื่อวานนี้ไปโดน
สมพัดฝา
ไปได้เตาแก๊สมาเปิดโชว์เลยปึ๊บปึ๊บ
<laughs> ในกล้องไม่ค่อยเห็นเนาะ
ในกล้องไม่ได้ นี่ทุกคนดินที่ผมขนกันเมื่อวานเนาะ ขนมาใส่ไว้ ตอนนี้มันเป็นดินแบบหน้าดินอย่างดีเลยครับเดี๋ยว ถ้าจะปลูกอะไรเราก็เอามาปักได้เลยครับ ตอนนี้ก็บ้านแบบยังเละๆอยู่ทุกคน นู่นเป็นกองดิน กองดินที่เอามาเทไว้เนาะเพราะว่าผมมาให้เขามาเทไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำรั้วเสร็จ แล้วเดี๋ยวรถเข้าไม่ได้เนาะก็เลยเอามาเทไว้ก่อน แถบนี้จะไม่ค่อยมีแดด แถบนี้น่าจะปลูกผักแบบ ผักสลัดหรือว่าอะไรที่ไม่ค่อยชอบแดดได้นะผมว่า มาแล้วทุกคน เตียงเนาะ เตียงฟูกลูกกระจก ช่างเขากำลังติดอยู่ นี่ฟูก ฟูกปีใหม่เลือก
งั้นพี่เลือก เลือกด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวช่างเขาติดตั้งให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นไง พาแตงโมให้ช่างกินบ่
ใช่ค่ะ กินทุกคน
ช่างจอน
กินด้วยกัน
เรียบร้อยแล้วทุกคนได้ชุดเตียง ช่าง เขามาติดปั๊บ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  4-5 คนแป๊บเดียวเรียบร้อย อู้แต่ไม้ปีใหม่เลือกถูกนะ มันเข้ากันกับแบบสีประตูไปหมดเลย สีห้อง สีม่าน นี่เตียง อู้พอดีเลยเนาะ แถมหมอนด้วย พี่ไม่รู้นะว่าเขาแถมหมอน นี่เป็นตู้เสื้อผ้าทุกคน อ๋อโห อันนี้
โต๊ะแป้ง
โต๊ะแป้งของผู้สาวปีใหม่เนาะ ให้เรานั่งดิ
พี่ไม่ใช้เหรอ
ไหนลองทาแป้งดิ นี่
ทาลิป
<laughs> พอดีแล้ว พอดีห้องเนาะ
ค่ะ
อันนี้เราจะเอาไว้อย่างนี้เหรอ
เอาไว้ ตรงนี้มันไม่มีที่วางแล้วอะ
โอเคทุกคน เดี๋ยวแกะอันนี้ออกกันดีกว่าพลาสติกเนาะ เฮ้ย เราต้องไปหาซื้อนี่อีกดิ
ผ้าปู
ผ้าปู นี่
ฮะ
อันนี้ห้องพี่ อันนี้ห้องพี่ เดี๋ยวพี่พาไปดูห้องปีใหม่ทุกคน นี่ห้องปีใหม่
อันนี้ห้องพี่ อันนั้นห้องปีใหม่
เอาเหรอ
ใช่ นี่ไงเตียงนอนพี่ อันนี้เตียงนอนของใช้พี่
อันนี้มันนิ่มเกินสำหรับพี่อ่ะ
อันนี้ตู้เสื้อผ้าพี่
ทุกคนตัดภาพมาอีกทีนึงเนาะ
ตอนแรกแล้วพี่น้อง
เตรียมหาแนวกินแล้วครับวันนี้
มือนี้เฮาซิมีซุ่มนุ่มเนาะ
สุมนุ่มนิดหน่อย
ซื้อสีมา2 โล
เราจะมีเสือ
เสือเนาะ
อันนี้เนื้อวัวเนาะแต่ทำไมไม่รู้ทำไมเขาเรียกว่าเนื้อเสือ
สีตำแจวพี่บอกว่าพี่กบจะเอากุ้งมาใช่ไหมคะ
ใช่เขาบอกเขาจะเอากุ้งมา
ถ้ากุ้งมาจะได้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด
เดี๋ยวค่อยตามก็ได้เขายังไม่มาเลย
ตำเลยก็ได้เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องทำ
โอเค อะไรติดเนี่ย
ที่ดูเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องที่เฮาสิตำหมักหุ่งเนาะพี่น้องแล้วก็สิเฮ็ดแจ่วเนาะแล้วก็อันนี้หมักหุ่ง
สุดยอด
แล้วก็สิตำข้าวปุ้นแบบว่าสิตำแบบเล่าๆเลยพี่น้องให้ อันนี้เนาะให้ญาติๆพี่จอนนี่กินเนาะ แล้วก็มีผักนำผักกันจอง ของหมักกินกับตำข้าวปุ้น แล้วก็เฮ็ดแจ่วเพียเนาะ แจ่วเพียแบบที่อยู่บ้านนี่แจ่วกินกับ ปีก
บ้านยังรกๆอยู่เนาะเดี๋ยวก็ เรื่อยๆทีละนิด <laughs> มีอะไรใช่ไหม
หน้าที่ของพี่น่าจะเป็นย่างเนื้อนะคะ
ทุกคนตัดภาพมาอีกทีหนึ่งก็มืดแล้ว ผู้สาวปีใหม่ตำส้มตำมากินกันเนาะ ตำส้มตำกับตำขนมจีน ใช่ไหม พี่ชิมไม่รู้นะ ถ้าปีใหม่ว่าอร่อยพี่ก็ว่าอร่อย เดี๋ยวมีดไปให้เขากันนะ
ค่อยปะ
นั่งกินกันแบบลูกทุ่งเนาะทุกคน อ่ะ ปิ้งเนื้อเสือทุกคน เตาประดิษฐ์ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับวันนี้ รั้วบ้านเนาะ กำ
เข้าบ้านมาหรือยัง
ลังขึ้นเสา นี่ช่างทำรั้ว น้าผมเองนี่แหละ แต่ไม่เคยเห็นในคลิปเนาะทุกคนส่วนมากจะเห็นพี่กบกับน้าลุงเนาะ มา กินเสือด้วยกันครับเนื้อวัวแต่เรียกว่าเสือ
สวัสดีครับประเทศไทย
กินข้าวด้วยกัน ทุกคน
เป็นไงเสือไหม
สะอื้นเลยดิ
เสือสะอื้น
บอกแล้ว
แต่ไปเพิ่งรีบอิ่มนะปีใหม่กำลัง จัดตำส้มตำกับตำขนมจีนมา
กำลังกินปอยเป็ดอยู่เนี่ย
<laughs> เอาเลยนะเต็มที่
รูปปีใหม่อะกับตัวนี้สวยชอบนะ
มาแล้ว
เข้าใจเลือกจริง
ส้มตำ ตำขนมจีนฝีมือปีใหม่อีกแล้วทุกคน
ฝีมือปีใหม่เผ็ดเร้าใจ
เผ็ดอร่อยกินแล้วหยุดกินไม่ได้ เอาอะไรมาโชว์
แอบชอบเขาชอบรูปเขา
อันนี้เป็นลูก น้าลุงกับน้ากบอันนี้พี่น้องเฮ็ดมาให้
โอ้โห
โคตรสวย สวยกว่าตัวจริง
แต่หน้าพี่มันไม่ได้ขาวอย่างนั้นนะ
นี่มัน
ถ้าขาวอย่างนั้นก็ดี
ขอบคุณนะ
สวยสวยมาก
เนาะ
ขอบคุณครับสวยมากสวยมาก
งามขนาดพี่น้องถึงใจขนาด
อะไรก็ช่วยได้หมดอะแอปอะ
ได้อยู่ได้อยู่
ติดไว้นะ
อยากสวยเหมือนในรูป
ปีใหม่ติดไว้ตรงข้างหน้าข้างนั้นน่ะ
ค่ะ
ได้อยู่
เฮ้ยหน้าพี่จริงๆก็ขาวแบบนั้นนะอันนี้ไม่ใช่แอปนะ
ไม่
น่ารักนะมันทำน่ารัก
น่ารักนะพ่อนะ
ทำสวยด้วย
เป็นทหารกันนี้พี่น้อง
ตำเองแล้วจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยอยู่แล้วเนาะ
ทำเองชมตัวเองมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อ
ปิ้งเนื้อทุกคน เนื้อเสือ โอ้โห อิ่มแล้วนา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 ฝั่งนู้นเอ็นหนีแล้วเป็นไง
นี่ใคร ใบเกิด
มาช่วยกันรับผิดชอบ
เยอะมาก
นู่นฝั่งนู้นก็ดีดกีตาร์
พี่วันนั้นก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเขามีลีโอสปอนเซอร์ด้วยนะ
นี่นี่
เขาธรรมดา
เมื่อกี้นี้
พกมาด้วย
เมื่อกี้นี้หาที่เปิดขวดกันโอ้โหแขวนอยู่บนคอเลย ใช่ปะ
อร่อยมากค่ะ
ยกที่สอง นะลุงบอกปีใหม่ต้องขึ้นสัก10 กิโล
10 กิโล 10 กิโล
15 กิโลก็ได้
10 กิโลก็ยังขึ้นอยู่
อ่ะ
ได้
กินโชว์ FC สักชิ้นนี้ เสือเนื้อวัวนะแต่เรียกเสือ โอ้โหจิ้มขมซะด้วย
เจียวพี่อะพี่น้อง
อร่อย
จับเสีย
อืม
แสดงว่าฟันยังดีอยู่
ขออนุญาตรับประทาน
อะไรอะ
ของปีใหม่นะ
ถ้าไม่เผ็ดไม่ใช่ไอปีใหม่
ยังไง
พี่กบชวนชิม
ช่องใหม่ช่องใหม่ <laughs> ได้นะ พี่กบชวนชิม
ช่วงไหนมีให้
นั่งชิวๆนะทุกคนกินข้าวกับครอบครัวครับ โอ้ยลมมาแล้ว
กินกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็
เป็นอะไรที่ชิวๆจริงๆนะวันนี้
ชิวชิว
พรุ่งนี้พี่ก็หยุดงานด้วย
บรรยากาศ
วันนี้วันดีเนี่ยวันที่1วันดีเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน
ใครถูกหวยก็ยินดีด้วยเด้อ
ถูก
เอาละทุกคนตัดภาพมาอีกทีหนึ่งเนาะ10 ทุ่มกว่า ต่างคนก็ต่างอิ่มต่างหาวกันฟอดฟอดฟอดละ
อ่า
น่าจะได้เวลา กลับอาบน้ำนอนนะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ
ถามแล้วอ่ะ
วันแรกที่
ที่มาใหม่
ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่
ย้ายยังไม่ได้ขึ้นมาย้ายเข้ามาอยู่เข้ามานอน
ก็มีครอบครัวมานั่งชุมนุมกันนิดหน่อยทุกคน โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย